สวัสดีครับ เช้านี้ผมมีอะไรจะให้ดูกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่า ทุกท่าน นะครับทุกคนนะครับ คงจะไม่เคยเห็นนะครับ นะครับ นะครับพลายมาริโอครับนะครับ กำลังกินมูลกินขี้ของ พังชบาแก้วนะครับ บางคนก็ เห็นช้าง กินขี้ของเชือกอื่นนะครับก็คิดว่าเป็นของสกปรกนะครับ นะครับ แล้วก็ดึงออกตีแทงนะครับ แทง นะครับหาว่าช้างสกปรกครับที่จริง มาศึกษาแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นธรรมชาติของช้างนะครับ นะครับเริ่มต้นนะครับลูกช้างนะครับ นะครับเมื่อกี้นะพังเท่นแก้วนะครับ นะครับได้ถ่ายท้องได้ถ่ายออกมานะครับแล้วก็ หล่นลงมาครับแล้วก็ พลายมาริโอก็เก็บกินนะครับ คือผมจะ เล่าให้ฟังว่าลูกช้างนะครับเริ่มนะครับเริ่มแรกนะครับเติบโตมานะครับ เริ่มแรกจากกินนมแม่นะครับ <coughs> อยู่ไปอยู่ไปประมาณสามเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับแปดเดือนนะครับเขาก็ฝึกกินหญ้าครับนะครับการฝึกกินหญ้าของลูกช้างนะครับแต่ละเชือกครับเริ่มต้นมาจากฝึกกินขี้ของแม่ก่อนนะครับกินมูลของแม่ก่อนนะครับ <coughs> นะครับ ฝึกกินมูลของแม่ก่อนนะครับนะครับเพราะว่า มูลของแม่นะครับเป็น มูลเป็นขี้ที่ละเอียดนะครับ ละเอียดแล้วก็ ง่ายต่อการเคี้ยวนะครับ นะครับแล้วก็ข้อมูล ละเอียดจาก ข้อมูลถ้าจะให้ละเอียดกว่านี้นะครับ <coughs> ก็ศึกษา เพิ่มเติมที่คุณหมอได้นะครับนะครับคุณหมอนะครับนะครับเพราะว่าผมก็ อยู่กับความเป็นจริงชีวิตจริงของแต่ละวันนะครับทางด้านวิชาการทางด้านข้อมูลครับก็ ไม่ยังไงก็ไม่เท่าคุณหมอหรอกครับนะครับนะครับศึกษาเพิ่มเติมที่ได้ได้ที่คุณหมอนะครับนะครับท้องที่ได้เลยนะครับ <coughs> คุณหมอ แต่ละท้องที่ครับมีกรมปศุสัตว์นะครับของอำเภอนะครับอยู่นะครับเพราะงั้น การ อำนวยความสะดวกเกี่ยวกับสุขภาพช้างข้อมูลของช้างนะครับนะครับเบื้องต้นใกล้เคียงที่สุดก็คือกรมปศุสัตว์ท้องที่นะครับอำนวยความสะดวกเรื่องการเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยของช้างนะครับแล้วก็ บริการด้านเอกสารนะครับออกใบเคลื่อนย้ายช้างนะครับเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับสัตว์ที่ต้องเคลื่อนย้ายนะครับก็ทางกรมปศุสัตว์ท้องที่นะครับก็จะเป็นคนดำเนินการด้านเอกสารให้นะครับนะครับเห็นไหมครับ นะครับ บางทีเขาอาจจะแสดงถึงความรักความชอบนะครับหรือว่าอาจจะต้องการอะไรสักอย่างในร่างกายในท้องของเขาอย่างเงี้ยนะครับในท้องในในร่างกายในลำไส้ของเขาอาจก็อาจจะเป็นได้นะครับผมไม่สามารถรู้เท่า ได้จริงๆนะครับสิ่งที่ผมรู้ผมก็จะบอกนะครับไปได้แล้วเนาะไปนะเดินไปนะไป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 เดินไปนะไปหน้าวิวไป นะครับผมก็ไม่สามารถ ที่จะเทียบ ให้ความรู้กับกับทุกคนได้ครับในสิ่งที่ผมไม่รู้นะครับไม่รู้ไม่รู้ชัดจริงๆนะครับนะครับในสิ่งที่ว่าเป็นความจริงนะครับที่ผมมั่นใจผมก็กล้าพูดออกไปนะครับนะครับแต่สิ่งที่ไม่เคยเห็นนะครับผมก็พยายาม นำมานะครับนำมานำมามาเล่าประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์นะครับ นะครับเพื่อเป็น ข้อมูลในการเลี้ยงช้างนะครับเพราะพวกเรารักช้างใช่ไหมครับนะครับรักช้างก็ ครับยามเช้าครับกว่าก่อนทำงานนะครับเล่นนะเล่นกันแบบนี้ครับ เช้านี้อากาศดีครับนะครับ อากาศสดใสวันอังคารครับนะครับมีงานที่ต้องทำเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะงานเรื่องด้านเอกสารนะครับเรื่องช้างหญ้าช้างนะครับ บางคนนะป่าถมนะครับ เมื่อคืนตีสามกลับมาครับไปเอาหญ้าช้างนะครับนี่ครับ ยังไม่ได้นอนครับทุ่มเทด้วยใจรักจริงๆนะครับนะครับทุ่มเทด้วยกายและใจนะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับนะครับไม่ได้สร้างภาพแต่อย่างใดนะครับผมถามว่าทุกคนทำได้อย่างพวกเราไหมครับนะครับ ผมคิดว่าน้อยคนที่ทำได้ครับนะครับมีแต่คนปากเก่งที่ว่านั่งอยู่ในห้องแอร์ออกมาไลฟ์สดนะครับเที่ยวด่าคนอื่นด่าพวกเราไปทั่วนะครับนะครับ นะครับนี่คือของจริงครับนะครับให้เห็นกันนะครับนี่คือไลฟ์สดนะครับไม่ได้ตัดแต่งภาพแต่อย่างใดนะครับนะครับ ครับเดี๋ยวสักพักก็ลูกค้าก็เข้านะครับบริการลูกค้ากันต่อนะครับเหมือนเนื้อก้อนหนึ่งก้อนนะครับแต่ละครั้งนะครับมานะครับก็รุมกันรุมกันนะรุมกันรุมกันกินนะครับกินในสิ่งที่เหมาะสมกินในสิ่งที่ถูกต้องก็คือ รุมกันให้บริการลูกค้านะครับให้ลูกค้าได้มีความสุขที่สุดนะครับให้คุ้มกับราคากับแพ็กเกจที่เขาซื้อมานะครับไม่ใช่รุมรุมกัดก้อนนะครับขอทิปบ้างขอค่าถ่ายรูปบ้างครับขายของเอาเรซินมาขายบ้างเอาของปลอมมาขายเก็บเป็นงานเล็กๆมาขายหลอกลูกค้าบ้างหลอกเป็นฟันปลอมชะไอเป็นฟันน้ำนมช้างบ้างครับที่นี่ไม่มีนะครับนะครับผมบอกแค่นี้ครับที่นี่ไม่มีนะครับนะครับของมงคลไม่มีครับอยู่แต่ในตู้ครับของจริงก็คือของจริงกำไรของปลอมก็บอกเป็นเรซินครับห้าร้อยครับพี่แค่นี้ครับนะครับไม่มีครับเพราะว่ามันละอายใจครับนะนะครับคนไทยนะครับชาวต่างชาติสาวไว้เนื้อเชื่อใจแล้วนะครับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มาหลอกเขาอีกทีนะครับมันเสียความรู้สึกครับถึงนึกถึงเราครับก่อนจะทำอะไรนะครับนึกถึงตัวเขาตัวเรานะครับโอเคครับ เช้านี้ครับสาระดีๆครับ ช้างกินขี้ช้างด้วยกันนะครับ ช้างกินขี้ช้างด้วยกันนะครับนะครับมันไม่ตรงกับสุภาษิตทักเท่าไหร่นะครับนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.